พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด เจ็ดมันยังอยู่เจ็ดมันต้องมาบนแต่ว่าล่างกลัวตัวนี้มาที่สุด แค่นี้ก็พอ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจระจังกเสดังสัพพันตุงนารินตังปริตานุภาโวสัทธารคตุติ ปริตวานเมตังสเมตาพทันตาวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเกกาเมจารูเปกิริสิขรตเตจันตาริเควิมาเนทีเประเทตคามิอิมามะมามาพุทธังจงลงมาจุติธัมมังจงลงมาจุติ พระสังฆังจงลงมาจุติมาเร็วเอ้ยมาเร็วไวนะโมพุทธายะ จริงจงลงไวมาเตอร์พระพุทธโมนะมามะมามาแล้วจงลงมาจุติมามะมามาพระนางตะเคียนคู่พระนางตะเคียนเงินพระนางตะเคียนทอง พระนางตะเคียนทั้งสองพระเวทสองพี่น้องจงลงมาจุติวันนี้ลูกขอยกขันห้าขันแปดขึ้นบูชาเป็นเศรษฐีเปิดให้เป็นเศรษฐังเปิดให้เป็นมั่งมั่งมีมี
อะไรนะเมย์ ฮะ
จะลุก
พุทธังปลุกธัมมังปลุกสังฆังปลุกกูจะปลุกเสด็จแม่ตะเคียนให้ลุกขึ้นมาจุติมามะมามาปลุกอุอะอะมะมะมันตาปลุกแล้วจงลงมาจุติพระนางตะเคียนคู่เจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วจงลงมาจุติ
นี้กุมารไม่ได้เอา ไม่ได้เอา กระมงกระมังอะไรมานะครับ
โอ้ย
ลืม
ต้องมาทำดีนะที่มีน้ำอยู่ในนี้ เอา จะกลับมาปิดเนี่ย
พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดมามะมามาจงลงมาจุติสถิตสถานจงลงมาจุติ พุทธังปลุกธัมมังโอ้ยอย่าเพิ่งซูนสิ พุทธังปลุกธัมมังปลุกสังฆังปลุกพุทธังปลุกธัมมังปลุกสังฆังปลุก เอามาให้มาถ่ายรูปไปสิ
มาไป
ครับ ถ่ายรูป
นี่กูได้หูเด้อว่าเอาเหล็กในน้ำปะนี่
อืม
ดูดีๆสิ รู้สึกว่า เปียก
อะไรมั่งก็ไม่รู้ สามเก้าอะไร
จับ จับมานำเลยขึ้นข้างบนเลย
สองบอกปุ๋ย
จับขึ้นมาบน
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดบอก
จับดีๆ
เจ็ด
สองเก้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ด
เอาไว้แบบนี้ละ ถ้าเขามาดูเอา เฮ้ยเอาไว้แบบนี้
เราจะได้กินน้ำไหมเนี่ย
ดังดัง
ดังได้แค่นี้แหละเจ้าแม่เอ้ย
ผมฮัลโหล ได้สำนีละแม่เอ้ยบ่ได้เอาลำโพงมา
ไม่ได้เอาหยังมาเลย
มาเลย
เนี่ยบอกให้ถูกเดี๋ยวสิเอามาดังๆหน่อย
แม่นบอกให้ถือก
อืม ลูกหลานจะได้เอามาเปิดดังๆลั่นทุ่ง
เอาอย่าง
ฮะ
เอาอย่างนะแม่
เจ้ายังล่ะ ฮะ
เอาอย่างแม่เอ้ย แป้งเอาแป้ง
โอ้แป้งหอม
เอาแป้งเอาแป้ง
แป้งอันไหนอ่ะแป้งอันนี้
แป้งน้ำ
แป้งน้ำเหรอ
หรือแป้งอ๋อ
แป้งปูน
อ่า อ่า อ่า
พอแล้ว
อืม เลขอะไรนะกบ ไม่เขียนใหม่
นี่เขียนแล้ว
ไม่คือเลขยังไง
ใช่ไหม
อืม
นี่ โน้นอันนั้นก็เขียนให้ทีหลัง
อืม
แม่ตะเคียนเขียนให้ทีหลังนี่กุมาร เห็นที่ต้นเลย
โอ้ยปากกา
อันหนาอันที่ดีบ่เอา
อืม
แต่รู้ว่าเลขมันจะมีศูนย์
มันมาศูนย์บ่
นี่ไว้ก่อน ก็ตัวเดียวกัน
อืม
ถ้าหวยมันจะมาศูนย์มันจะมา พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิด เจ็ดมันยังอยู่เจ็ดมันต้องมาบนแต่ว่าล่างกลัวตัวนี้มาที่สุด แค่นี้ก็พอ จุดธูปบนหน่อยสิ อบตสาวจุดธูปบนสิ
อบตสาว
ได้บ่นะอบตนี่
<laughs>
ส่งแล้วก็ถามเลยจักดอก
ห้าดอก ยืมก่อนนะ ไปหลักปวดยังไงล่ะ
ถอดก็ได้
ผมว่าได้ก็บอกปวดไม่ได้ไม่ปวด ขอพุทธังจงลงมาจุติขอธัมมังจงลงมาจุติขอสังฆังจงลงมาจุติ เปิดไฟให้หน่อยสิเนี่ยไม่เห็น
สามเก้าเลยป่ะ
นี่ไง สองศูนย์สามเก้านี่
สองศูนย์สามเก้าศูนย์สองป่ะ
โอ้ศูนย์สอง
จุดทูบจุดทูบได้นะ
บน
ขอดูนิดนึง
เจ้าสิบน
อืมอันนี้จุดทูบได้ ศูนย์ศูนย์สองสามเก้า
สาธุเด้อแม่ตะเคียนคู่เอ้ย
ศูนย์สองสามเก้า
ลูกว่ามื้อนี้ให้ถือเลขให้โชคให้ลาภได้ สามเก้าเจ็ด
ศูนย์สี่
กับศูนย์สี่ให้ออกให้เน้น ออกบ่แม่ สาธุถ้าออกตัวนี้บ่ลูก
จะเอาบ้านมาให้
สร้างบ้านมาถวายเด้อ ขอให้มันมาโชคโชค
เมื่อกี้เราให้ไว้ตรงไหน
ตรงนั้นเลย
ฝั่งโน้น
มันจะบังตรงคอเลขกันนี่มันมีเลขกี่โมงนี่แหละ
บางมองคอเหล็ก ติดกุมาร
แมน
อืม เห็นไหนบอกว่าเห็นสาม
ล่าสุดขาดแล้ว
นะแม่นะ ตัวนี้ให้ออกปังๆ
เนี่ยว่ามันอยู่ในนี้ นี่นี่บงนี้นี่ เนี่ยสาม
เห็นแต่สาม เห็นสามตัวเดียว
สามตรงนี้ สามจริงๆจังๆ
เห็นสามอยู่ตัวเดียว
มันจะมาสามเจ็ดหรือสามเก้าเรื่องของมัน
อืม
นี่เลขสามใช่ไหมเห็นไหมในเลขสาม
อืม
เนี่ยเลขเจ็ด เห็นเลขเจ็ดไหม
อืม
เจ้าเห็นไหมเจ้าดูสิ เนี่ยตรงเนี้ย
อืม
ตรงนี้เลขสี่
อืม
ตรงนี้เลขศูนย์
อืม
เข้าใจปะ เจ้าเห็นไหมเจ้าดูดีๆสิ
เข้าใจ
เจ้าเห็นสี่ศูนย์ไหม
สี่ศูนย์ สามเจ็ดสี่ศูนย์ แต่สามชัด
แต่ว่าสามชัดมากเลย
อืม
ดูน้ำน้ำอยู่ไหน
อะไรชอบ
แค่นั้น ถ้าจะเน้น สองตัวนี้คือเน้น สามเจ็ดกับสามเก้าสี่ศูนย์คือตัวรอง
อืม
ถ้าสามเจ็ดมาหรือว่าเจ็ดเก้ามามันจะมาบน
อืม
แต่ว่าเลขล่างมีศูนย์แน่นอน ศูนย์ยังปักหลักอยู่ที่ข้างล่าง
อืม
แม่นบ่จะว่าบ่
เจ็ดเก้า
กลัวเจ็ดเก้า
ตัวเจ็ดเก้าเขาน้อยใจ
แม่เขาต้องให้ละสามเก้าเนี่ยมันตรงกับขนาดเนี้ยนะเห็นไหมเจ็ดเก้าตรงมา
ถูกใจเขาถูกใจเขาเลขนี้
จุดธูปมาสิบหกดอก
เจ็ดเก้าบ่แม่เอ้ย
อืม ถูกใจคัก
อืม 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 นั่งรำมาถวาย นะรำงามคักไป
สาธุสาธุสาธุวันนี้ลูกขอยกขันห้าขันแปดขึ้นบูชาแห่งนี้ตะเคียนคู่เจ้าเอ๋ยวันนี้ลูกหลานได้เขียนอักขรามนตาลงไปแล้วขอพระองค์พระทรงเปิดพระทรงพาให้ลูกได้มีเงินมีทองให้สมชื่อคำว่าแม่ตะเคียนสถานที่แห่งนี้ภูมิที่ภูมิทางจงลงมาจุติขอให้สามเจ็ดเก้านั้นแลจงจุติเป็นอักขระจงจุติเป็นแสงเงินจงจุติเป็นแสงทอง ขอศูนย์สี่นั้นแลจุติมาแล้วเจ้าแม่เอ๋ยจุตินะแม่นะ ในงวดวันที่หนึ่งอะไรนะ หนึ่งเดือนไหน
หนึ่งพฤศจิกา
หนึ่งพฤศจิกาพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะแม่นะ ขอให้ออกตัวนี้ ให้สมคำสมเขาซาเขาเรียกว่าแม่เป็นผู้ให้เลขถือ แม่เป็นคนสวยที่สุดในสถานที่แห่งนี้ขอจงลงมาจุติ เลขมารักแม่ตะเคียนทุกคนอุอะมะเกินกลกันมาอะมะอุ
สามเก้าแล้วมัน
ผู้ใช้และกันคามีมะอะอุสิวังพมมาติตังมานิมาติตังวาบุพังวาเทวีวาราชาวาเศรษฐีวาสมโนวา พระนิจวาพระนิจวาเอเอปูชิตะอหังวันทามิสปาทาอมรวยมหารวยพุทธังนำมาเงินธรรมังนำมาทอง สังฆังมคเอพุทธังมัสวังเมตตาจิตขอจุติ เก้าเจ็ดสามเจ็ดศูนย์สี่จงลงมาจุติ
เลขคือหลายตู้แท้
โอ้โหกุมารให้มาจังซั่น
โอ้ย กุมารให้มาจังสั่นมันเจ้าของ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ